ลิซสวัสดีสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างลูกเรียนจบหรือยังละ่ะมีงานทำไหมไม่ไมตาย<ะ>จริงเป็นไปได้ไงลูกป้าขึ้นมหาลาัยไดท้ทั้งทั้งที่อายุเท่าหนูเลยวัด <What? S 1> อ,อ้อลืมไปลูกป้าได้ถุงนเรียนฟรีก็พอดีเขาเป็นอัจฉริยะแต่ว่าหนูน่าใจแค่เทอมปกติเลยใช่ไหมล่ะพอแม่ก็เหนื่ยหน่อยนะมีลูกแต่งหน้าแต่งตัวไปวันวัน <c oughs> สอนละเอือฮะกอไก่ บ้านหนูไม่เดือดร้อนอะไรแปลงนะทำไมมันไปหนักหัวคุณป้ามีลูกสาวเรียนดีแล้วยังไงอะคะคือหนูจําเป็นต้องรู้แม่พูดมาสียยาวถาหน่อยใครเขาอยากฟัแม่ม่สังสกนว่าแม่ป้าสั่งสอนมายังไงอะคะถึงได้มาพูดมาจาบั่นทอนคนอื่นละอวดตัวเองแบบนี้ไม่มีใครคุยด้วยหรอคะถึงได้มาโมข้างนอกปโยะเชียร์พเหงาและสิคันนี้อยู่บ้านคนเดียวสามีก็ทิ้งไปอยาให้พูดเลยค่ะเรื่องป้านามีโยเด็กคนนี้แล้วก็เออสมัครไอทีหน่อยนะจะได้รู้สตอรี่ลูกสาวว่าทำอะไรล่าสวมใส่ ไปแล้วค่ะมีรถขอออมารับก็คนเดียวกับที่ให้คุณตานั่นแหละ